นักเรียนอย่าดื้อกับจานเข้าใจเป้า
นี่มาแล้วได้กินอีกแล้ว
ตัวเอง
อะไรคะตัวเองมาแล้วเหรอ ดีใจจังเลยอ่ะ ดีใจจังเลยตัวเองมาเขา
ตัวเองพูดติดติดขัดขัดแบบเนี้ยซึมกึกซึมกักเนี้ย แต่มีพิรุธเหรอ
ตัวเองจับได้อีกแล้วอ่ะ
เอารู้นะตัวเองแอบกินพิซซ่าอีกแล้วหยิบขึ้นมาเลยน่ะหยิบมาเลย
ก็นิดเดียวเองดุเขาไปได้
ก็เมื่อวานตัวเองกินไปตั้งถาดนึงถาดนึงมีตั้ง6 ชิ้นนะจะไม่ให้เขาบ่นตัวเองได้ยังไงอ่ะ
อ๋อตัวเองก็เขาชอบนี่นา
ตัวเองเมื่อวานบอกว่าจะลดแล้วไงอ่ะสัญญากับเขาไว้แล้วนี่
ตัวเองนี่เขาลดแล้วนะเมื่อวานนี้เขากิน6 ชิ้นใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เขากินแค่3 ชิ้นเอง
3 ชิ้น
ลดลงตั้ง3 ชิ้นเลยนะตัวเอง
ตัวเองนี่น่ารักจริงเลยอ่ะเหลือไว้ตั้ง3 ชิ้นให้เขาด้วย
ตัวเองบ้าปะเนี่ยเขาจะแบ่งให้ตัวเองทำไม ก็เนี่ยมันมีอยู่3 ชิ้น ไม่เชื่อดู นี่ไงชิ้นที่1ชิ้นที่2แล้วก็ชิ้นที่3
3 ชิ้นของตัวเองอ่ะมันก็เท่ากับ6 ชิ้นของเมื่อวานอ่ะตัวเองนี่มันหัวหมอจริงๆเลยนะ
เฮ้ยนิกกี้
โอ้ยเคิม
ก้าว มึงไม่รู้สึกอึดอัดอะไรบ้างเหรอ ก็มึงอะมาชี้โถกูทำไมเล่าโอ้ย โอ้โห เฮ้ย หิวเนอะตอนเย็นนะไม่รู้จะกินอะไรกันดี
ไปกินชาบูกันไหม
กินชาบู เฮ้ย ก็ดีนี่ว่าเพราะว่าเมื่อวานนะตอนคืนน่ะ ฉันไปเจอเพื่อนใหม่สมัยอนุบาลแล้วไปกินร้านชาบูร้านหนึ่งเฮ้ยเขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะเว้ย
ยังไงวะ
มาสิจ่าย3
แพงเลยเจ๊แปน
เฮ้ยแพงยังไง
กูเลยไปกินร้านเฮียตีวันก่อนนะเว้ย เขามีโปรมา5จ่าย1เอง
อุ้ย มา5จ่าย1
เออ
อุ้ยทำไมมันถูกขนาดนั้นมึงเนาะ
อ่ะไปดูสิ
เฮ้ย
ถูกไป
ไปกินไหมล่ะจะได้ชวนไอ้เติ้ลกับไอ้ก้อยไปด้วย
เฮ้ย ถ้ามันถูกขนาดนี้แล้วก็เดี๋ยวข้าเลี้ยงเอง
เอ้าพูดแล้วนะ
จัดไปดิ
เฮ้ย เอาไปรออะไรล่ะ โอ้โห สดๆอ่ะ
เป็นไงเจ๊แปน ร้านนี้สุดยอดเลยเพื่อน
ถือว่าเยี่ยมเลยร้านนี้ร้านเด็ด ยกให้เป็นร้านประจำของพวกเราไปเลย
โอ้ยถ้าชอบแบบนี้เก็บตังค์เลยไหม
เฮ้ยเก็บเลย
เฮ้ยมันคนเท่าไหร่วะ
เฮ้ย ไอ้ก้าว อยู่กับใคร เรียกข้าว่าเสี่ยเจแปนเฮ้ย เอาเป็นว่ามื้อนี้ ข้าเลี้ยงเอง
เย้
โอ้โหก็มันถูกสักขนาดนี้มาห้าจ่ายหนึ่ง สั่งอีกสักหม้อหนึ่งไหมล่ะ โธ่ เฮียเก็บแตง
รอบนี้ใครจ่าย
เจ๊แปงครับ
เจ๊แปงเหรอทั้งหมดก็ 1,590 บาท
เฮีย
อะไรอ่ะ
1,500 ได้ไงอ่ะโปรโมชั่นหมดแล้วเหรอ
ไม่หมกนี่โปรโมชั่นก็ยังอยู่
เอ้า ก็นี่ไงโปรโมชั่นยังอยู่ก็แสดงว่ามาห้าจ่ายหนึ่ง
เอาก็นี่ไงก็ถูกแล้วเปล่าล่ะหัวละ300 5โคงก็1,500ค่าน้ำอีก90 บาทก็ 1,590 บาทก็ถูกแล้วไง
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอาเจแปง
มันจะมา1,500ได้ยังไง
ทำไง
โปรโมชั่นเนี่ยมาห้าจ่ายหนึ่ง
เออไง
มันก็ต้องจ่าย300สิหารกันแล้วอะ
มันจะ300ได้ยังไงวะหรือเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย3โคง5โคงก็ต้อง1,500ค่าน้ำ90 บาทก็ 1,590 บาทไอ้คำว่ามา5จ่าย1ก็หมายถึงว่า4คงไม่ต้องจ่ายเองจ่ายคงเดียว
เฮียอย่างงี้มันโกงกันนี่วะ
ใครโกง
เฮียนั่นแหละ
กูจะไปโกงมึงตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็เฮียไม่บอกให้ละเอียดก่อนนะ
อย่ามาบอกว่าบอกไม่ละเอียดนะ
ใช่
คงอื่นเขารู้กันหมดอะ
ใครรู้มั้งวะ
อ่ะมึงถามอะไรมีใครไม่รู้
พวกมึงรู้ไหม
เห็นไหมรู้ไหมไม่ใช่รู้ไม่ธรรมดาด้วยรู้มากด้วยพอมึงพูดปุ๊บมันไปหมดเลย
โอ้โหเฮีย
เฮ้ยไม่ต้องสองเสียใจจะบอกอะไรให้นะ ไอ้พวกเนี้ยมากินฟรี4 รอบแล้ว รวมเองด้วยรอบที่5
พวกมึง เฮีย
เอายังไง
เดี๋ยวผมไปตามล้างแค้นพวกมันก่อน
เดี๋ยวค่อยตังมัน ตามมันเมื่อไหร่ก็ได้แต่ตังกูเนี่ยได้เมื่อไหร่ มีตังไหม
ถึงผมไม่มี
อ้าวมีเท่าไหร่
ไอ้นิกกี้โอ้โหเฮีย
มาออกทางนู้นเมื่อกี้มาออกทางนู้น ออกทางนู้นถ้าวิ่งออกมาทางนี้เนี่ยต้องใช้เวลาเกือบครึ่งวัน
ให้100,000ไม่ต้องไปโรงพักได้ไหมคะ
อันนี้คือครูกำลังติดสินบนเจ้าหน้าที่นะคะ มีโทษจำคุก15 ปีค่ะ
300,000ค่ะ
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร คุณบริวาร รับสินบนนะครับ
ตามประมวลกฎหมาย 2534 มาตราที่ 123 วรรค 2 ต่ออะไรวะ
ไออีผู้ใด รับสินบนเจ้าพนักงาน
ทำไมคะ
ประหารชีวิต7ชั่วโคตร
ประหารยังไงนี่ ว่าแล้วพูดไม่ทันขาดคำ กินตลอดเวลา เธอ
ทำไม
ขอเธอ
ก็ช้อปปิ้งมันเสียตังค์ป้าเรากินอันนี้มันไม่เห็นเสียไม่เห็นเปลืองเลย
ช้อปปิ้งมันเสียตังค์อะ แต่เธอ ช้อปปิ้งแบบเนี้ย แต่ระวังเสียตัวนะไม่ใช่อะไรวะ
ช้อปปิ้งเสียตังค์
อ๋อช้อปปิ้งเสียตังค์แต่เธอเสียทรงโอเคเอาใหม่
รถมึงนี่สวยเหมือนในโฆษณาเลยว่ะ
เอ้าก็แน่นอนดีวะ
เอ๊ะ ในโฆษณาเขาพูดว่าไงนะ
อ๋อในโฆษณาใช่ไหม รุ่นใหม่ล่าสุด All New Isuzu X Series ท้าทายทุก limit สุดขีดสไตล์ X แรงเต็มขั้นด้วยเครื่องยนต์ Isuzu 1.9 DDI Blue Power Gen 2
มึงอัจฉริยะมากเลยนะกูนึกว่าคนที่ฉลาดที่สุดในโลกตอนนี้คืออีลอน มัสก์
นี่
แต่ที่ไหนได้ มันคือมึง เจแปนมัส
เพราะกูเนี่ยคือ
กะสันเจแปนมัสกะสัน
อะไรของมึงเนี่ย
ก็คล้ายๆอีลอน มัสก์ไงเจแปนมัสกะสัน
นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน